สภาเนี่ยล่มอีกแล้วนะครับล่ม2วันติด ผ่านมาตราเดียวของร่างกฎหมายการศึกษา ฝ่ายค้านโวยเลยครับพรเพชรดึงดันเดินหน้าโหวตใหม่ทั้งที่องค์ประชุมไม่ครบย้ำว่าครูและนักเรียนเนี่ยไม่อยากได้กฎหมายนี้การทำงานของสภาวันนี้คุณผู้ชมครับขึ้นเรื่องใหม่มาจะเล่าถึง ความน่าเบื่อหน่ายเพราะสภาเนี่ยล่มอีกแล้วนะครับล่ม2วันติดในการประชุมสภา นะผ่านมาตราเดียวของร่างกฎหมายการศึกษาฝ่ายค้านโวยเลยครับ พรเพชรดึงดันเดินหน้าโหวตใหม่ก็คือสภามันล่มไปแล้วนะครับคนไม่พอ คุณพรเพชรในฐานะประธานก็ดึงดันที่จะโหวตทั้งที่องค์ประชุมไม่ครบย้ำว่าครูและนักเรียนเนี่ยไม่อยากได้กฎหมายนี้ นะครับ มันเป็นการคือเรื่องของเรื่องคือหน้าที่ของสภาก็คือโหวตกฎหมายนั่นแหละพิจารณากฎหมายนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ ปรากฏว่ามันท้ายๆของสมัยบางคนก็ลาออกบางคนก็ย้ายพรรคสสมีน้อยยิ่งปกติก็มีสสโดดบางคนอยู่แล้ว การทำหน้าที่ในสภาก็ยิ่งตกอยู่ในภาวะวิกฤตไปใหญ่ นะครับกลายเป็นสภาที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อประชาชนกันไป ในหลายห้วงเวลานะครับที่ผ่านมาคือล่มกันบ่อย คือเรียกว่าแทบจะ เดือนหนึ่งทุกเดือนน่ะ มันต้องมีสักวันหนึ่งที่ล่มครับผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในการประชุมรัฐสภา 11 มกราคมเป็นการพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาติต่อเนื่องในวันที่ 2 ครับโดยเมื่อเข้าสู่ช่วงการลงมติในมาตรา 8 วงเล็บ 1 ซึ่งเป็นมาตราที่เพิ่มใหม่เกี่ยวกับสมรรถนะของผู้เรียนช่วงแรกเกิดครับจนครบ 1 ปี หลังจากนับองค์ประชุมแล้วมีสมาชิกมาแสดงตนเพียงแค่349 คน นี่นะครับ นะโดยปกติสภาก็จะมีกัน500 คนใช่ไหมตอนนี้ก็มีแสดงตนกัน349 คนเท่านั้นเองครับนายพรเพชรวิชิตชนชัยรองประธานรัฐสภาในฐานะประธานที่ประชุม ได้ตั้งคำถามเพื่อลงมติว่าผู้ใดเห็นด้วยกับผู้แปรยติที่ขอสงวนคำแปรยติกดปุ่มเห็นด้วยผู้ใดไม่เห็นด้วยกับผู้แปรยติที่ขอสงวนคำแปรยติกดปุ่มไม่เห็นด้วย ซึ่งในวาระระหว่างที่ประธานพูดคำถามก็มีสมาชิกนะครับ กดลงคะแนนแล้ว ทำให้อาจเกิดความคลาดเคลื่อนประธานในที่ประชุมก็ขอล้างระบบใหม่นะครับขอลงมติใหม่และก็ถามคำถามเพิ่มถามคำถามใหม่ครับเพื่อลงมติอีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าคุณพรเพชรสงสัยอะไร แต่เมื่อมีการแสดงผลการลงมติปรากฏว่าจำนวนผู้ลงมติจากเดิมเนี่ยของเดิมมัน349ใช่ไหมครับ เหลือลงมาเพียง339ครับหายไป10คนหายไป10คนครับทำให้เกิดการถกเถียงกันเนื่องจากว่าจำนวนผู้ลงมติไม่ถึงกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมไงฮะ นะไม่ถึงกึ่งหนึ่งขององค์ประชุม ทำให้นายจิรายุห่วงทรัพย์สสกทมพรรคเพื่อไทย นะครับขอให้ประธานรัฐสภานั่นก็หมายความว่าในที่นี้เนี่ยก็มีสวอยู่ด้วย พอมันเหลือ339เนี่ยรวมสสกับสวแล้วมันไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง นะ ก็ขอให้ประธานแสดงผลการประชุมอีกครั้งหนึ่ง นะครับเนื่องจากยังติดใจตัวเลขของผู้ลงมติที่เห็นว่าไม่ถึงกึ่งหนึ่งครับแต่ประธานเห็นว่าตัวเลขที่หน้าจอแสดงว่าครบไงนายเจรายุจึงเสนอให้ลงมติใหม่ ทำให้สมาชิกหลายคนไม่เห็นด้วยครับเพราะได้ปิดการลงมติไปแล้วไม่สามารถลงมติใหม่ได้ ด้านนาย นะครับพีรเพชรศิริกุลสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทย ยืนยันว่าองค์ประชุมเนี่ยไม่ครบต้องปิดการประชุมพร้อมย้อนถามประธานว่าหากไม่ได้ตั้งใจ จะต้องทำใหม่ไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ นะเพราะเรื่องนี้ประชาชนจับตาดูอยู่นะครับและถ้าพูดว่ากฎหมายฉบับนี้ครูทั้งประเทศไม่พอใจเพราะว่า ไม่มองเห็นความสำคัญของครูและเด็กเลย แม้แต่ฝ่ายที่เขียนกฎหมายก็ไม่อยากให้ผ่านอย่างเช่นเดียวกับนายจิรายุย้ำอีกครั้งว่าตัวเลขที่แสดงผลเนี่ยมันถูกต้องแล้วเมื่อไม่ครบองค์ประชุมประธานก็ควรสั่งปิดการประชุมนะครับหรือหาแนวทางการดำเนินการที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยไม่ใช่แบบลงใหม่ลงใหม่กันเรื่อยๆแบบนี้ ก็สาระสำคัญมันคือแบบเรื่องกฎหมายโหวตไม่ผ่านเพราะว่า สภามันล่มนะสสไม่ครบ สวก็ไม่รู้มาเต็มหรือเปล่า องค์ประชุมมันขาดแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานในสภามันด้อยลงไปมากครับ ก็เลยถกเถียงกันแบบนี้ครับด้านนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาก็ขอให้ประธานที่ประชุมใช้ข้อบังคับ การประชุมรัฐสภานับองค์ประชุมใหม่เลยก็แล้วกันจะได้เลิกเถียงกันสักทีว่าครบไม่ครบและก็ลงมติใหม่ด้วยวิธีอื่นเพื่อการประชุมสามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่ว่านายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สวมาแล้วครับเห็นด้วยกับฝ่ายค้านทันทีเลยบอกว่าถ้าตัวเลขไม่ครบก็ไม่จำเป็น นะก็จำเป็นต้องปิดประชุมไปเลย นะครับทำให้ประธานเนี่ยก็ต้องสั่งปิดการประชุมเพราะเสียงฝั่งปิดการประชุมเนี่ยมันมามากกว่านะครับ กลายว่า 12:49 น.ครับสสสวว่างกันเลยวันนี้ ไปตีกอล์ฟต่อได้เลยครับ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมร่วมกันของรัฐสภาสแววมีปัญหาเรื่องขององค์การประชุมตั้งแต่เปิดการประชุมมาเลยนะครับเพื่อลงมติในมาตรา 7 วงเล็บ 1 เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การพัฒนาผู้เรียนที่ค้างการลงมติเพราะการประชุมรัฐสภาล่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันที่ 10 มกราคมแม้ว่าองค์ประชุมจะครบสามารถลงมติได้แต่ เมื่อต้องลงมติเนี่ยต้องใช้เวลาในการรอกัน เพื่อจะนับคนกันเนี่ยถึง30 นาทีนะฮะและเป็นอย่างเงี้ยบ่อยจริงๆ นะครับ มันอีลุกคลุกคลักกันไปหมดนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580